นี่กันมาสวัสดีค่ะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะ บอกเลยว่าแหม่มอัดประมาณตอนคลิปก่อนนะคะแหม่มรีวิวเป็นหนังสือแบบเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากสำหรับคลิปนี้แหม่มก่อนที่จะไปรีวิวก็เลยอยากจะรีวิวหนังสือนะคะ ที่มือใหม่เริ่มเย็บผ้าควรจะต้องมี เล่มแรกนะคะ Sew Step by Step เย็บผ้าทีละขั้น เล่มนี้เนี่ยแนะนำเลย สอนละเอียดมาก ภาพข้างในของเขาก็คือเป็นกระดาษแบบพิมพ์สี คือดูแพงสมราคา สี่ร้อยสิบห้า บาทอะที่เราซื้อมาเป็นหนังสือแปล ก็สารบัญของเขาเขาก็จะบอกไว้ว่าในเล่มนี้จะมีอะไรบ้างก็แนะนำกันตั้งแต่อุปกรณ์ตัดเย็บ ชนิดของผ้า ฝีเข็ม pattern การทำจีบรูดแบบต่างๆนะคะ การตีเกล็ด จับจีบอะไรพวกนี้ไปจนถึงการทำเสื้อเป็นตัวเลยก็คือเอ่อเป็นมีทั้งแบบตั้งแต่คอเสื้อเส้นเอว การทำสาบปกเสื้อทุกอย่างอธิบายศัพท์เทคนิคการตกแต่งเอาไว้ละเอียดมากๆ เดี๋ยวเราผ่านหน้า introduction ไปก่อนนะคะ เริ่มแรกๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เรารู้จักกับอุปกรณ์ตัดเย็บก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้าง พอเรารู้จักอุปกรณ์ตัดเย็บเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มซูมค่ะว่ากรรไกรที่ใช้ตัดผ้าเนี่ยมีกี่แบบหน้าตาอะไรยังไงกันบ้าง นี่เห็นไหมซูมทุกอย่างเลย มีคาร์บอนคาร์บอนสายรัดที่กลิ้งพวกนี้นะคะนี่ part แนะนำอุปกรณ์เนี่ยคือเขาแนะนำละเอียดจริงๆ จนมาถึงวัสดุอุปกรณ์ในการตกแต่งก็จะแนะนำหมดเลยค่ะ ริบบิ้น กระดุม เครื่องเกาะเกี่ยวต่างๆ แม้กระทั่งว่าชนิดของด้ายเขาก็มาบอกด้วยว่าด้ายแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันอะไรยังไงบ้าง แบบไหนใช้กับงานอะไร แต่ที่แหม่มชอบที่สุดในนี้นะคะ นี่ แนะนำละเอียดมากตีนผงตีนผี ที่ชอบของเขาคือเขาจะแนะนำผ้าชนิดต่างๆ ให้เรารู้จักด้วย ก็จะบอกทั้งคุณสมบัติว่าผ้าอันนี้ชื่ออะไรคุณสมบัติแบบไหนเหมาะกับด้ายกับเข็มเบอร์อะไร ใช้งานเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหนบ้าง เขาจะบอกเอาไว้หลายชนิดเลยค่ะ คือละเอียดเปิดมาเนี่ยมีความรู้แน่ๆ เน้นๆละตั้งแต่อุปกรณ์ต่างๆ แบบละเอียดไล่มาจนถึงชนิดของผ้านะคะ เยอะมาก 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 หลังจากนั้นก็จะเริ่มละอ่ะเริ่มเข้าสู่โหมดของการเย็บนะคะ ก็จะมีฝีเข็ม ก็มีสอนทั้งเย็บมือด้วย แล้วก็สอนทั้งแบบการเย็บจักรด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบงค์มาเลยเย็บผ้าไม่เป็นทั้งมือและจักรซื้อเล่มนี้เก็บไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อ่ะเดี๋ยวแหม่มขอผ่านแบบในเรื่องของการเย็บจักรพวกนี้ไปก่อน ยังจะมียังที่อยากให้รู้จักกันแบบสำคัญสำคัญนะคะ ของเล่มนี้นี่เรื่องของการวาง pattern และแบบตัดการอ่านสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ใน pattern แต่เท่าที่แหม่มดูเนี่ยสัญลักษณ์ของไทยของญี่ปุ่นของฝรั่งมันมีความคล้ายนะแต่บางอันก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเอาง่ายๆว่าโดยรวมเราเข้าใจ อ่าสอนวัดตัวคนด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะซื้อเสื้อผ้าหรือเราจะตัดเสื้อผ้าเองเนี่ยเราจะต้องวัดตัวยังไงกันบ้างสำหรับการทำแบบตัดการทำจีบรูดระบายตกแต่งเขาก็จะแนะนำคือแนะนำในที่นี้เขาจะทำเป็น how to อะค่ะถ่ายละเอียดขั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เราดูเลยจัดว่าเป็นหนังสือแบบสารานุกรมเย็บผ้า ขั้นพื้นฐานที่ครบมากจริงๆนะคือถ้าทำตามได้ฝึกตามในเนี้ยทุกเรื่องอะเก่งชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะ นี่นะคะเป็นเล่มที่แหม่มแนะนำนะก็สอนละเอียดอะเย็บทุกส่วนบนเสื้อผ้ากันเลยทีเดียว บางเทคนิคเราอาจจะไม่ได้ใช้ก็อย่างเทคนิคของเอ่อการเย็บควิวอะไรพวกนี้แหม่มไม่ค่อยได้ใช้ไงแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบงานพวกนี้ก็ลองดูได้นะคะแต่เล่มนี้คือแนะนำค่ะ เล่มนี้คือแนะนำดีจริงๆถ้าเกิดว่าใครงบน้อยนะคะไม่อยากซื้อสองเล่มหรือซื้อหลายๆเล่มมีเล่มเนี้ยเล่มเดียวบอกเลยว่าอุ่นใจมาก นี่เล่มที่สองนะคะการเย็บจักรขั้นพื้นฐานเล่มนี้เนี่ยตั้งแต่สไตล์ของปกเลยอะก็แตกต่างจากเล่มเมื่อกี้แล้วอ่ะเล่มนี้ก็มีบางส่วนที่เริ่มต้นสตาร์ทคล้ายๆกันเพราะว่าเขาพูดเรื่องเดียวกันไงคือการเย็บขั้นพื้นฐานแต่เมื่อกี้มันทั้งมือและจักรแต่เนี้ยเย็บจักรนะคะเล่มนี้จะพิเศษกว่าตรงที่มี pattern เสื้อผ้าให้มี pattern เสื้อกระโปรงให้ประมาณ สองสาม แบบให้เราเอามาตัดด้วยเล่มเมื่อกี้ไม่มีอ่ะเล่มนี้จะพูดถึงอะไรบ้างเขาก็จะพูดถึงความรู้เกี่ยวกับการเอ่อเกี่ยวกับจักรเย็บผ้าซึ่งก็จะมีเนื้อหาคล้ายๆกับเล่มเมื่อกี้นะคะ การแก้ไขแบบผ้าเย็บการวัดตัวด้วยกระดาษ pattern ก็มีซ้ำกับเล่มเมื่อกี้อีกเหมือนกันการตัดเย็บสัญลักษณ์การรีดผ้า การเย็บแต่ละส่วนของเสื้อผ้าเอาง่ายๆว่าเล่มนี้ก็คล้ายๆกับเล่มเมื่อกี้ คล้ายๆกันนะจะมีเล่มไหนก็ได้แต่เล่มนี้อยากให้มีเพิ่มเพราะว่าเขามี pattern จริงมาให้ตัดพอเราได้ลองตัดแล้วเนี่ยอ่านควบคู่ไปกับเทคนิคและวิธีการของชุดชุดนั้นที่อยู่ใน pattern เนี่ยมันจะทำให้เราได้แบบเหมือนกับอ่านทฤษฎีไปด้วยแล้วก็ลงมือทำไปด้วยพร้อมๆกันกราฟิกของเล่มนี้น่ารักค่ะเนี่ยเขาจะมีแบบบอกเป็นเหมือนแบบ อารมณ์คล้ายๆโฟลเดอร์อยู่ข้างๆตรงนี้ด้วยว่าเรียนเรื่องอะไรอยู่รู้เรื่องอะไรอยู่เนี่ย อ่านง่ายตามแบบฉบับของ หนังสือ how to ละเอียดละเอียดบ้านเราไม่เสียดายเนาะไม่ค่อยมีใครทำอย่างนี้ออกมาที่เป็นของแบบฉบับที่เขียนโดยคนไทยอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น หนังสือแปล ละเอียดค่ะละเอียดมากแหม มี trick บางอย่างที่ในเล่มนู้นไม่มีอย่างเป็นเหมือนแบบ sewing hack อะอย่างในเล่มเนี้ยก็จะมีบอกวิธีการให้ด้วยเล่มนี้ก็จะเน้นไปทาง trick เล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ใช่ trick ลักไก่นะแต่ว่าเป็น trick เล็กๆอะ อารมณ์เหมือนแบบกลเม็ดเคล็ดลับนะสอนอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็คล้ายๆเล่มเมื่อกี้นะคะ เนื้อหาบางส่วนอาจไม่คือเนื้อหาที่เหมือนกันเนี่ยตีซะแปดสิบไม่เหมือนซะสิบ แต่เล่มนี้จะสอนวาด pattern ด้วยเล่มเมื่อกี้ไม่ได้สอนวาดเล่มเมื่อกี้สอนเย็บอย่างเดียว นี่นะคะก็จะสอนเย็บพับหนึ่งทบสองทบสามทบเนื้อหาพวกนี้ก็คล้ายๆกับเล่มเมื่อกี้แหละ แต่เขาพิเศษตรงที่เขามี pattern ให้แล้วก็มีวิธีตัดแบบเสื้อผ้าให้ เนี่ยค่ะเนี่ยมีวิธีตัดแบบเสื้อผ้าให้อันนี้คือ เสื้อผ้า pattern จะอยู่ในซองนี้แหม่มยังไม่เคยเอาออกมาเลย ยังไม่ได้ลองเอาออกมาลองทำนะคะอันนี้เป็น pattern ที่เขาให้มาด้วย ยังไม่ได้เคยเอาลองมาทำนะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะลองดูอยู่เหมือนกันคือเสื้อผ้าไม่ใช่ทรงไม่ใช่ทรงที่แหม่มชอบอะ ก็มีสอนเย็บกระเป๋าเล่มนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากได้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติในเล่มเดียวกันแต่เล่มเมื่อกี้คือทฤษฎีล้วนๆเลยก็เอามาปฏิบัติควบคู่ตามมาไปด้วยทั้งสองเล่มเนาะ ทั้งสองแบบก็มันดีทั้งคู่อะ ชอบ แล้วแหม่มเป็นคนชอบซื้อหนังสือชอบสะสมหนังสือด้วยเล่มไหนไม่เกี่ยงเลยเล่มนี้ราคาสามร้อยบาทนะคะเนี่ยเล่มเนี้ยสามร้อยบาทส่วนเล่มเนี้ยสี่ร้อยสิบห้าบาทจะซื้อทั้งสองเล่มเลยก็ได้หรือว่าจะซื้อแค่เล่มเดียวก็ได้ตามสะดวก อ่ะโอเคหวังว่าจะชอบกันสำหรับรีวิวหนังสือเดี๋ยวแหม่มจะมีหนังสืออะไรใหม่ๆเดี๋ยวก็จะมารีวิวมาแชร์ให้ดูกันเนาะเล่มนี้ก็ใครซื้อมาแล้วหรือใครมีเล่มอื่นแนะนำที่แตกต่างไปจากสองเล่มนี้คอมเมนต์บอกได้นะคะแหม่มจะไปสอยไปล่าสมบัติเก็บมาไว้เป็นของตัวเองบ้างขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว รีวิวจัก กินน้ำก่อน stop ที่รัก stop ตรงไหน